อ่ะน้องบอยพี่กิฟให้
รัฐมาดู display jewelry เพิ่มเติมค่ะ
เอาตามที่พี่กิฟแนะนำดีไหมลูก บอย
คุณวันน้องปุ๊กสวัสดีค่ะมารับสินค้าใช่ไหมคะ
จุดเริ่มต้นของเรื่องราวดีๆ เกิดขึ้นที่นี่ เพราะเราเชื่อว่า ความเชื่อใจ คือเวทมนต์ที่ใช้เปลี่ยนโลก RATTANACHAI PACK